สวัสดีครับพี่ๆวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ผมจะมาเดินหานะครับพี่ๆนะเดินหาพระแผงข้างทางนะครับ มาดูกันครับว่าจะมีพระที่ผมต้องการไหมครับพี่ๆไปดูกันครับ นี่นะครับพี่ๆเห็นนะครับ เป็นแผงพระข้างทางนะครับอันนี้อยู่ที่เรียบคลองทวีนะครับพี่ๆนี่ครับพี่ๆ
แล้วเราจะเดินเดินเดินยังไงก็ได้แล้วแต่ เออ เดินยังไงก็ได้แล้วแต่ นี่ก็เหมือนให้เรา
มีคดีก็รออยู่ที่นครสวรรค์ไม่ตายหรอก ไม่มีเลยผมมีแต่โพสต์ธรรมะโพสต์อะไรผมไม่เคยโพสต์ไม่เคยไปส่งหมูส่งอะไรให้ใครหรอกนะ เออแล้วมีข้อมูลแจ้งความ ต้องไปเคลียร์ที่นครสวรรค์
วันเสาร์ถ้าเกิดเสาร์เราไป
วันที่
วันอาทิตย์
ก็
เอาเดี๋ยวเปลี่ยน
ร้อยห้อยพระเหมือนเดิมเลย
ไม่ว่าผม
ตั้งได้
ตั้งใจทำขายเลย
พี่ครับอันนี้เท่าไหร่ครับ
1,000ครับ เงินด่านยาว คูณกี่ เขาเงินด่านยาวคูณกี่
900ได้ไหม
อ่ะปะเห็นน้องใน TikTok บ่อย <laughs> เห็นอยู่กับพี่ไก่บ่อยเนี่ย <laughs> ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเฮงเฮง บอกพี่ไก่ด้วยนะคิดถึง
ครับ
FC ครับ FC
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับพี่
เอาน้ำส้มแก้ว น้ำส้ม
องค์เท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
เอาจริงก็ ได้
ได้เท่าไหร่นะ
ได้เต็มที่เลยได้10,000พอเขาบอกอยู่ที่หนึ่ง
เหรอ
นี่นะ
150เลี่ยมเลย
นี่นะครับพี่ๆผลประกอบการนะครับ แผงพระเรียบคลองทวีนะครับ ได้มา2เหรียญนะครับพี่ๆนี่ครับเป็นเหรียญทหารเสือครับ เหรียญสกทหารเสือหลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆนะ อันนี้สภาพพระบ้านๆเลยครับพี่ๆนะ นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญเพชรน้ำเอกครับผม นี่ครับ นี่เป็นเหรียญเพชรน้ำเอกครับ นี่นะครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ผมก็มีลงไว้หน้าเฟซนะครับ Facebook ปามบ้านไร่นะครับผมก็ มาลองเดินกันได้นะพี่ๆนะสนามแผงพระเรียบคลองทวีนะครับ ท่านใดมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับพี่ๆแล้วก็มาดูกันครับว่าผมจะไปที่ไหนอีกนะครับ ผมตอนนี้ผมเสร็จแล้วที่นี่เดี๋ยวผมจะไปที่อื่นต่อนะครับ มาดูกันนะว่าจะเป็นที่ไหนครับ ไปกันครับ